กัมพูชาเนี่ยถ้าไม่เปิดไม่มีการรบ
ครับ
ปะทะกันรุนแรงในรอบนี้เนี่ยนะถ้าเอาเฉพาะไอเหตุตอนนั้นแล้วเอา
อืม อืม มันไม่มีน้ำหนัก
มันไม่มีน้ำหนักแล้วเราก็ไม่มีหลักฐานประจักษ์พยานอะไรที่จะไปแสดงสักเท่าไหร่
อืม อืม ครับ
นะแล้วไอ้จะบอกว่าเหตุปะทะเลยจะต้องไป ICJ ไปศาลโลกเรื่องไอ้พื้นที่4จุดอะไรนั่นน่ะ
อืม
มันก็จะไม่ค่อยมีน้ำหนักแต่พอมางานนี้เนี่ยผมว่าในแง่ความชอบธรรม ของกัมพูชาเนี่ยหมดลงไปเกือบจะโดยสิ้นเชิงแล้วเพราะว่า
อืม แล้ว ภาพมันฟ้องไง
มันที่เขาผิดชะกันสองเรื่อง
อืม
คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของกับระเบิดทุ่นระเบิดเนี่ย
ครับ ครับ
มันชัดเจนว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่
อืม ผิดอนุสัญญา
ซึ่งมันผิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนอันนี้คือเขาผิดแน่ๆเรื่องที่หนึ่ง
ครับ อืม
และเรื่องที่สองก็คือการยิงกันรอบนี้เนี่ยเขาเริ่มต้นแน่
อืม เริ่มต้นแล้วอันที่สาม
ๆและสาม
อ่า
เขายิงใส่พลเรือน
อ่า
และสถานพยาบาลซึ่งมันขัดอนุสัญญาเจนีวาชัดเจนอีก
อืม คือถ้าเป็นมนุษย์มนาทั่วไปเนี่ยเขาไม่ทำ
อืม
นะยกเว้นนะไม่ได้เป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ามนุษยธรรมเลยสะกดไม่เป็น
อืม
นะกติกาสากลทั้งหลายไม่สามารถที่จะเอาไปใช้กับ กองทัพที่ไม่ใช่เป็นกองทัพมนุษย์ได้
อืมและไอ้ภาพพวกนี้มันเป็นประจักษ์พยานชัดเจนหมดแล้วว่ามันเป็นการยิงใส่พลเรือนใช่ไหมฮะยิงใส่โรงพยาบาลใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้ไอ้อาวุธหนักที่มันไม่สามารถคำนวณเป้าหมายได้อย่างแม่นยำเนี่ยแล้วมันก็เกิดเหตุอย่างนี้ส่วนก็จะไปอ้างว่าโอ้ยของเราเอา
โอ้ ครับ ครับ
F-16 บินมาถล่มเลย
อ๋อ
เราถล่มนี่เราก็ถล่มแบบจำกัดวงแล้วก็เน้นในแง่ของ
ครับ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทหารเท่านั้น
พื้น ใช่ใช่
นะฮะ
เพราะนั้นเราสู้ได้สบายมากยกเว้นแต่ว่า รัฐมนตรีต่างประเทศเราไปเสียรังวัดอะไรอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะ
หนึ่งไม่ควรจะเสียรังวัดแต่สองที่ผ่านมานั้นเนี่ยเริ่มที่จะต้องถูกตั้งคำถามด้วยเหมือนกัน
อืม
การออกตัวของกระทรวงการต่างประเทศในเมื่อหวังรัฐมนตรีต่างประเทศไม่ได้เนี่ยผมมาคุยกับพี่โก้ก่อนเข้ารายการแล้วก็คุยกับหลายคนว่าเอ๊ะ ทูตของไทยประจำ UN เนี่ย
ปกติมีแต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันชื่ออะไร
นะ หนึ่งเนี่ยจะเป็นทูตชนิดที่เขาก็จะต้องคัดเลือกเอาคนที่ระดับเนี่ยครีมของหน่วยงานเลยนะพี่โก้
อืมอืม
ไปประจำอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะต้องตอบรับมีการ action รู้ใครจะเข้าใครจะออกแล้วก็แจ้งมายังรัฐบาลนะขอโทษนะครับถ้าสมมติท่านแจ้งมาแล้วแต่รัฐบาลอ่อนแอเกินไปจนไม่สามารถที่จะดำเนินการใดๆได้มันก็สามารถที่จะดำเนินการเพื่อที่จะให้เห็นถึงการ ทูตเชิงรุกของเราในเวทีระดับโลกตรงนั้นแต่เราดูเหมือนบทบาทรัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะก็ไม่ค่อยจะเข้มแข็งในขณะเดียวกันเนี่ยการขับเคลื่อนของทูต
ผมเช็คให้แล้วทูตถาวรประจำสหประชาชาติของไทยคนปัจจุบันคือเชิดชายชัยไวยวิทย์นะดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก
นะฮะ ก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อท่านนะฮะ
ไม่รู้เลยฮะ
นะฮะ ทีนี้เอามาคำถามพี่โก้เมื่อสักครู่ผมเห็นอันนี้ท่านไปรวบรวมมานะครับ คุณวรวรรณธาราภูมิประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมของบัวหลวง
พี่ตู่
ก็โพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์ ปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาตามแนวชายแดนเขาไล่เรียงมาประเทศหลักๆทั้งหมดเลยนะพี่โก้นะฮะ เอาเป็นว่าอังกฤษจีนไต้หวันพม่ารัสเซียเยอรมนีฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นนะฮะ ไปจนกระทั่งประเทศข้างบ้านอย่างเราอย่างลาวนะเกาหลีสวีเดนเนี่ยเขาสรุปตรงกันหมดเลยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เขาเอามาคำถามเดียวใครเริ่มก่อน ทุกประเทศตอบหมดเลยนะฮะอังกฤษบอกว่ากัมพูชาเริ่มสงครามและยิงก่อน
อืม
จีนบอกนะฮะกัมพูชาขึ้นนำในสงครามเปิดไฟก่อน
อืม
นะไต้หวันใช้ภาษาเดียวกัน
Open Fire
นะฮะ
ก็คือยิงก่อนนะ
นั่นไง
ไม่ใช้แหมสำนวนเปิดไฟ
แล้วทำไมเขาใช้คำนี้
เดี๋ยวงง ก็ภาษาทหารมันเรียก Open Fire
เปิดฉากก่อนอ๋อเปิดฉากก่อน
ก็คือเปิดกระสุนนัดแรกอ่ะ
เนี่ย ทุกประเทศบอกอย่างนี้ทั้งหมดฟิลิปปินส์ยังบอกว่ากัมพูชาเริ่มสงครามและยิงก่อน ญี่ปุ่นกัมพูชาเริ่มสงครามนะอาหรับกัมพูชาเริ่มสงครามยิงก่อนนะลาวเนี่ยนะฮะผมเห็นเขาเอาแผนที่ประเทศไทยมาเป็นสีธงชาติแล้วก็เขียนข้อความให้กำลังใจ
อืมอืมอืม อืม
กับประเทศไทยด้วยนี่คือประเทศข้างบ้านของเราเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องไปถามแล้ว ว่าใครเริ่มก่อนนะฮะยกเว้นกัมพูชาที่จะไปสื่อสารในเวทีโลกว่าเราเริ่มก่อนแต่คนทั้งหลายเขาเห็นว่าคุณเป็นคนเริ่มก่อน
อืม อืมอืม นะเพราะนั้นตอนนี้ทางการทูตเนี่ยเราไม่เสียเปรียบแน่ด้วยหลักฐานประจักษ์พยานหลายๆอย่างที่มันน่าจะเป็นประโยชน์กับเราที่จะไปเจรจานะเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องของการเจรจาไม่น่าจะเพลี่ยงพล้ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเร่งทำตอนนี้คือกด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 ให้อยู่
คือการทหารเนี่ยเขาชัดเจนอยู่แล้วเขาบอกว่าถ้าพี่โก้พูดอย่างนี้ก็ทำให้หลายคนก็คงจะอุ่นใจขึ้นมาบ้างเขาเป็นห่วงอยู่จุดเดียวเท่านั้นตอนนี้มันมี3แนวรบถ้าเป็นสงครามเนี่ยสงครามเรื่องของการต่อสู้กันแนวชายแดนเนี่ยทหารเราด้วยขีดความสามารถศักยภาพแล้วก็แผนต่างๆที่วางเอาไว้ตอบโต้ชนิดนะแผนเลยนะจักรพงศ์ภูวนาถเมื่อวานนะ
อืมอืมอืม
รุกรบเร็วเนี่ยนะเรียบร้อยแล้วอันนี้คือในแง่ของการทหารเนี่ยเราเนี่ยเหนือกว่าและกลุ่มสภาพไว้ได้ ในเรื่องของการข่าวนะมีสงครามข่าวด้วยเขาก็บอกว่าเราเองก็นะถือว่าทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดี
อืม
นะครับอาจจะเป็นทางการบ้างไม่เป็นทางการบ้างแต่ก็ถือว่ามีบางคนก็บอกว่า เที่ยวนี้ทำให้ได้เห็นศักยภาพของกองทัพอีกด้านหนึ่ง
ฮะ
ที่ถูกฝ่ายค้านเขาตำหนิมาตลอด
คือข่าวสารของกองทัพค่อนข้างเร็ว
ฝ่ายค้านเขาบอกว่า I.O. ไง
อืม
ก็ถือว่าเรื่องข่าวสารทำได้เร็วสุดท้ายอีกสงครามอีกแนวรบหนึ่งก็คือเรื่องของสงครามด้านการทูตเรื่องของด้านต่างประเทศเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราเนี่ยนะรู้สึกว่าจะตามหลังแล้วก็ตรงเนี้ย
อืม
เอาชนะกัมพูชาไม่ได้มาหลายครั้งหลายหนหลายเวทีครับ
ครับ อืมอันนี้ก็มีคนก็ ถามหรือว่าแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมจากที่เมื่อวานเนี่ยผมจัดหนักไปว่าเอ้ยมันสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันต้อง มีรัฐบาลหัวขาดแบบนี้ไม่ได้มันต้องมีรัฐบาลที่ เรียกว่ามีนายกปฏิบัติหน้าที่แบบเต็มภาคภูมิมีรัฐมนตรีกลาโหมแบบเต็มภาคภูมิเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราปล่อยสถานการณ์แบบนี้ไปอีกไม่ได้แล้วแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยแต่มันน่าสิวน่าขวานนะไปเปลี่ยนกันตอนนี้กว่าจะฟอร์มรัฐบาลได้ต่อให้จะล็อกอาจารย์ชัยเกษมไว้ก็เหอะแต่มันกว่ามันจะจัดตั้งได้เกิดมันยืดเยื้อมันยิ่งสุญญากาศไปใหญ่เลย
อืม
อันเนี้ย ประวิงเวลาไว้หน่อยได้ไหมจัดหนักจัดเต็มให้มันจบไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นค่อยมาปรับ
อืม อืม
องคาพยพในบ้านเราการเมืองในบ้านเราอันนี้คุณพี่มนตรีมองไงฮะ
อืม คือมาถึงตรงนี้เอาละตอนนี้สถานการณ์มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศในสภาไม่ว่าจะอยู่ซีกไหนของ
อืม
สภาก็ มีเป้าหมายเดียวกันคือกัมพูชา
อืม
นะเพราะนั้นถ้าสถานการณ์ผ่าน3วัน7วันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องย้อนกลับมาแล้วมาย้อนดูตัวเองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้
รากเหง้าของปัญหาอืม
พูดง่ายๆก็คือนะใครเป็นคนชักศึกเข้าบ้าน
อืม
นะใครที่สร้างปัญหา ตรงนี้เกิดขึ้นทั้งที่ปัญหาเนี่ยมันมีมานานนะแล้วก็มีเวทีตามกรอบของ MOU เนี่ยคุณจะเอาระดับไหนล่ะนะ JBC B RBC นะฮะ GBC มีหมดนะแต่ก็พอมาถึงวันนี้กลับกลายเป็นว่า ทุกเวทีทุกกรอบตรงนั้นไม่สามารถที่จะทำได้มันถูกยกระดับขึ้นมาและผมกับพี่โก้คุยกันไปเมื่อสักครู่ว่าก็มีคนสองคนออกมาเคลมมาตอบโต้กันในสถานการณ์อย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสถานการณ์ตรงนี้นะในการทหารจบแล้วเราต้องมาปัดกวาดบ้านมาจัดการปัญหาของตัวเองว่าใครเป็นคนต้นตอของปัญหานี้
อืม